สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องคลิปดีภาษาดีนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณหมอ5 บาท ยังคงเปิดให้บริการแก่ประชาชนอยู่เหมือนเดิมเลยครับถ้าใคร รู้จักที่เจ็บป่วยและยากจน ไม่นานมานี้ผมได้ดูรายการจมูกมด ซึ่งเขาได้สัมภาษณ์นายแพทย์ สภาลิมพานิชการ อาจารย์ประจำโรงเรียน
สองพี่น้องคณินครับสองพี่น้องคณินเตรียมตัวครับ
เวชเทศ โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งได้ฉายาว่าคุณหมอ5 บาทนะครับ
เด็กชายโอมนะครับเด็กชายโอมประตูปฐมนะครับ
ใครได้ฟังแล้วต้องประทับใจ คุณหมอ5 บาทได้สัมภาษณ์ว่าไม่ใช่คนที่เรียนเก่ง อยากจะเรียน
คณินครับสองพี่น้องคณินออกมาเลยครับ
ถ่ายรูป เพราะหลงไหลการถ่ายรูปการถ่ายภาพ และ ครอบครัวต้องการให้เป็นหมอ ครั้นเมื่อสอบเข้าได้จึงใช้เวลาในการศึกษานานกว่าเพื่อนๆ โดยจบที่หลัง นักเรียนแพทย์รวมรุ่น2 ปี เมื่อจบการศึกษาแพทย์และได้ทำงานสักพัก
เด็กชายพากรป
ท่านอาจารย์
2/4 พากรป
หมอ
2/4ประตูปฐมนะครับ
ก็เข้าไป เช่าห้องแถวไม้ในซอยระนอง1 เขตดุสิต
เด็กชายทีทัศน์และเด็กชายพาลิศ
ของเพื่อน
เด็กชายทีทัศน์และเด็กชายพาลิศ
เปิด เป็นคลินิกโดย
ประตู ครับ
ขึ้นป้ายว่าสำนักงานแพทย์โดยเริ่ม
ทีทัศน์และพาลิศนะครับประตูปฐมนะครับ
ทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 นี่ก็เข้าไป50 ปีแล้วแม้ท่านอาจารย์หมอย่าเข้าวัยชราแล้วแต่ท่านก็ยังเปิด บริการ การแพทย์ของท่านอยู่ ที่น่าอัศจรรย์คือท่านเก็บบริการทางแพทย์ หรือค่าชำระครั้งละ5 บาทรวมค่ายาด้วยรายได้ที่
ทีทัศน์และพาออกมาแล้วน้องรันครับน้อง
จะ ต้องใช้ ยาดีราคาแพงก็ไม่เกิน70
รัน
บาท นั่นหมายความว่ายาดีและของ และราคาแพง
น้องรันครับน้องรันป .2 นะครับประตูปฐมนะครับ
จริง คุณหมอเล่าว่า เหตุที่คิด ราคาได้ถูก เพราะ ซื้อยาได้ถูกและยาดี เรื่องยานั้นคุณหมอซื้อกับ เจ้าประจำมีส่วนลดด้วย เพราะคุณหมอ ไม่ต้องการให้ผู้ป่วยไปซื้อยา
ปิงปิงครับเด็กชายปิงปิงครับ
รับประทานเอง ที่สำคัญที่ การตรวจวินิจฉัย ที่ละเอียดละออ ของคุณหมอ5 บาท ต่างหาก คนไข้ก็หายเป็นปกติทุกราย ส่วน คนที่ไม่หายเมื่อกลับมาหาท่านอีกครั้งต้องกำชับให้กินและถูกต้องแล้วก็ หายทุกราย ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคนไข้ไม่มีเงินจริงๆ แต่ค่ายาคุณภาพ คุณหมอก็ไม่คิดหรือหาก ไม่มีพอ ก็มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น คุณหมอสภารักษาดีคิดถูก แล้วก็หายด้วยนะ บางทีเป็นหวัด20-30 บาทบ้าง ลูกชาย ป้าเป็นหวัดไป หาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน ตั้ง 1,500 ป้ามาแค่50-40 บาท บางคนอยู่ใกล้อยู่ไกล ยังมารักษาป้า มาสี เล่าให้ฟังว่า พร้อมโชว์ยารักษา ในถุงให้ดู ผู้สัมภาษณ์ได้ ถามคุณหมอว่า เดือนหนึ่งมีกำไร เท่าไหร่ รักษาแบบนี้คุณหมอ บอกว่าไม่เคยคิด บัญชีก็ ไม่เคยทำ